สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับครูพีมนะครับ กับวิชาสุขศึกษานะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับสำหรับชั่วโมงนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของอันตรายจากการเล่นนะครับ จัดทำโดยครูพีมนั่นเองครับ อันตรายจากการเล่น นะครับ อุบัติเหตุเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่และทุกเวลานะครับ ถ้าคนเรานั้นมีความประมาทและไม่มีระเบียบวินัยนะครับ ในช่วงวัยของนักเรียนนะครับ อุบัติเหตุเนี่ยมักจะเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งนะครับ แต่ส่วนมากอาจจะมาจากการเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลัดตกจากเครื่องเล่นต่างๆ ถูกของเล่นบาดนิ้วเป็นต้นนะครับ ดังนั้น เราจึงควรรู้วิธีป้องกันตัวเองนะครับ ให้ปลอดภัยจากการเล่นนะครับ ทีนี้จะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับ ผมก็คือสาเหตุนะครับ และวิธีการป้องกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุของอุบัติเหตุจากการเล่นกันก่อนเลยครับ ก็จะแบ่งออกเป็น6หัวข้อหลักๆนะครับผม1เล่นผาดโผนหรือเล่นรุนแรงนะครับ การเล่นผาดโผนหรือเล่นรุนแรงเนี่ยอาจจะทำให้ได้รับการบาดเจ็บได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ต่อมาครับ2ถ้า บริเวณนั้นนะครับ มีแหล่งน้ำนะครับ ไปเล่นบริเวณที่มีน้ำหรือเล่นใกล้แหล่งน้ำนะอาจจะทำให้เราตกน้ำได้ 3 เล่นในสถานที่ที่ไม่ปลอดภัย ยกตัวอย่างเช่น บริเวณที่รกร้างใกล้สายไฟ หรือหญ้ายาวๆ ต้นไม้รกๆนะครับ อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ 4 เล่นวัตถุสิ่งของที่เป็นอันตรายหรือวัตถุไวไฟต่างๆนะครับ เช่นไม้ขีดไฟหรือมีดนะครับ 5 ไม่ปฏิบัติตามวิธีเล่นที่ถูกต้อง และ 6 เมื่อเล่นของเล่นแล้วไม่ยอมเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับ ในเมื่อมันมีสาเหตุแล้วนะครับ เราก็จะต้องมีวิธีการป้องกันด้วยนะครับ เรามาดูวิธีการป้องกันอุบัติเหตุจากการเล่นกันครับ วิธีการป้องกันนะครับ มีทั้งหมด 8 ข้อนะ ข้อที่1นะครับ ควรเล่นในสถานที่ที่ปลอดภัยนะครับ เช่น สนามหญ้าที่ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ สนามเด็กเล่นนะ แล้วก็ไม่ควรเล่นในสถานที่ที่เป็นอันตราย ไม่ว่าจะเป็นริมถนน ทางรถไฟหรือใกล้บริเวณที่มีแหล่งน้ำนะครับ 2 ก่อนที่เราจะไปเล่นเนี่ย เราควรจะตรวจดูเครื่องเล่นก่อนเล่นนะครับ ว่ามันมีความปลอดภัยหรือไม่ ถ้าพบว่าชำรุดนะครับ ควรที่จะแจ้งผู้ใหญ่ให้ทราบโดยทันทีนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุภายหน้านะครับ 3 เราควรเล่นเครื่องเล่นอย่างถูกวิธีและควรเล่นตามกฎกติกาการเล่นนะครับ 4 เราควรฝึกว่ายน้ำให้เป็นก่อนที่จะเล่นน้ำและไม่ควรแกล้งกันในขณะเล่นน้ำรวมถึงควรจะมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยในขณะที่เล่นน้ำนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวนักเรียนเองนะครับ เพราะว่าข่าวการจมน้ำตายของเด็กนะครับ มีทุกปีนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ควรตระหนักเป็นอย่างยิ่งนะครับ 5. เราไม่ควรเล่นหรือหยิบจับวัตถุที่มีอันตรายนะครับ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บของเรา 6. ไม่ควรแกล้งเพื่อนขณะที่เล่นด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการผลักเพื่อนหรือตีเพื่อนเป็นต้น 7. ไม่ควรเล่นผาดโผนไม่ว่าจะเป็นปีนเสาไฟฟ้า ปีนต้นไม้หรือกระโดดลงจากที่สูงนะครับ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บขาหักแขนหักได้นะครับ และ 8. เมื่อเราเล่นของเล่นเสร็จแล้วก็ควรที่จะเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยและเป็นระเบียบนั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับชั่วโมงนี้ครับครูพีก็จะให้การบ้านนักเรียน1ชิ้นครับผมก็คือให้นักเรียนเขียนวิธีป้องกันอุบัติเหตุจากการเล่นใส่ลงในสมุดให้เรียบร้อยนะครับ ก็ผ่านกันไปแล้วครับ เรื่องอันตรายจากการเล่นนะครับยังไงก็อย่าลืมทำการบ้านมาส่งครูพีมด้วยนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ครูพีขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วพบกันครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย